ครับผมพี่น้องสวัสดีครับอยู่กับผมบิ๊กขัดแตนครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บิ๊กขัดแตนสิมาตีผึ้งครับ มาลองเบิ่งครับว่าช่วง สิข้ามปีนี่มันสิมีน้ำบ่มีน้ำครับผม เราติดตามชมคลิปครับ นี่ครับผม
ถ้าถ้าถ้ามีจำได้ฮะว่ามันมันเหนียวหมดแล้วแท้
ครับหมุดมื้อนี้ใส่เป็นหมุด
ฮะ
ใส่เป็นหมุดอย่างนี้ ใส่หมุดเอาเดี๋ยวนะ
เออมันหมด
ครับมื้อนี้ใส่เป็นหมุดเอาครับผม
อ่า
ติดตามชมครับ ครับผมพี่น้องฮอดแล้วครับ เป้าหมายครับ เบิ่งทางขึ้นกัน
มาแต่ไม่ได้
ครับ
วานนี้ป่ะ
อืมก็แปรแท้ หัวหน้า
ฟันหน่อยเด้อ
เออลองขึ้นเบิ่งครับ
นั่นบ่
งาน
ฟันหน่อย
หุ่น
ขึ้นได้ป่ะ
ครับผม นี่ครับพังครับ ฟังกันนะผม นี่ตีผึ่งครับ
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย กูว่าจะได้กินห้างไป กูละมัน กูว่ามันกูต้องถอยก่อนเลยเว้ย จะได้ขึ้นไปกูไหมเอาเลยขึ้นไปเลยพูดขึ้นไปเลยมัน เอามุดติดดีๆก่อน เออ ไปให้เร็ว ไม่น่าบอกบิ๊ก น้ำท่วมเด้อ ไม่น้ำอ่ะ บัว ปล่อยลงเลย ลงไป กลางลงแล้วสิ งานเป็นงานผมมาเลย บิ๊กเลยบิ๊กบิ๊กเลยบิ๊ก แต่เป็นผมมีไฟเลย
ฮะ
แต่เป็นผมมีไฟวะ กลางข้างเสีย
อยู่ว่าแต่
เออ พอพอลงมาได้ป่ะ เดี๋ยวลงมาได้ก็ได้ลงมาเติมนะ ซ้ำร้ายเกินไป บ่สวย เอาหมุนลงกันป่ะ อ๋อหมุนลงมาเลยหมุนลงมากัน ทั้งหมดว่าถือลงมา ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ บ่ได้เสียหมดตรงนั้นน่ะ อืม
ไปครับไปไปไป เต็มดีป่ะ เต็มดีป่ะ
อยู่ดีข้างหัวแล้วหัน
โอ้ เด็กเด็กกินด่างอยู่
ฮะ
โอ้
ยังมาสวนมันเอาด่างอ๋อเดียว มือน้ำสร้างหัวมันกันเด้อ
โอ้ คิดถึงกัน
น้ำแต้มคนบางน้ำ
หัวน้ำ
อ่า
ไม่ใช่กับแบรนด์นึงนะวะ
เอออ่ามันไปเลย
หืม
นั่นเลย
ไปขายใส่เงี้ย
เดี๋ยวแก
หัวหน้ามาผม พอมีอยู่ครับ
บางเด็กเด็กตายบางนี้เด็ก
โอ้ด่างเต็มนี่เดียวเลย
เออเออ
โอ้ อะไรแล้วเด้อตะเบียมมา
ฮะ นะแค่นี้ละกันเกินครึ่ง
เอาเลย ที่บ้านมันมีคนกิน
อืม
เอาน้อยเดียววะ
ไม่แล้ว
โอ้ ฉ่ำๆเลยครับ ปิ่งครับพี่น้อง
อือ
ลองเอาเบิ่ง
โอ้โอ้ห้ามเลย้
โอ เอาถุงยางก็ได้เพื่อ
ตัวเลยน้อง ทุ่ม
ถุงขาดถุงขาด
อ่า
นี่ เออเตรียมดีขนาดแล้ว แซ่บเลยแต่ ปิ้ง ไป มาเพียงเอานั่นเดี๋ยว
เออเนี่ยเนี่ย
ดีครับ
ไปจะยัง
หอดนะครับผม เบิ่งครับได้มั้ย นี่นะครับ ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับได้ประมาณครึ่งขวด ขวดแบนนะครับ อือ นี่ครับแบ่งกับพ่อลุงคนละครึ่งครับผม นี่ ปิ้งครับพี่น้องใส่ใบตองปิ้งครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ทำนี่ครับผม คลิปไหนเพจยังต่อก็ รอชมติดตามครับกับช่องบิ๊กหัดแสนครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ